สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะ และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึง สอง ปีแล้วนะคะ สอง ปีแล้วค่ะที่เพนได้มีโอกาสเปิด โรงงานนะคะทำเกี๊ยวทรงเครื่องราคาส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เคียงคู่เคียงข้างกันมาตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานะคะ แต่ละเจ้าออเดอร์ไม่มีใครยอมใครนะคะ ไม่มีตกนะคะ ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรกันมาก็ ผ่านแล้วก็สู้กันมาด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ค่ะเป็นมีโอกาสที่จะมาขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำนะคะ ว่ากอกินเกี๊ยวนี่คืออะไรนะคะ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนใหม่ๆนะคะ ที่แวบเข้ามาดูหรือว่าใครที่ยังไม่ไม่ไม่เคยรู้จักกับกอกินเกี๊ยวนะคะ วันนี้เพนจะมาแนะนำให้รู้จักกับกอกินเกี๊ยวค่ะ กอกินเกี๊ยวก็คือโรงงานผลิตนะคะ ขายส่งนะคะ เกี๊ยวทรงเครื่องสำเร็จรูปนะคะ ที่ปรุงสุกแล้วพร้อมรับประทานนะคะ วันนี้เรามีเกี๊ยวกี่ประเภทนะคะ วันนี้จะมาตอบว่าวันนี้เรามีเกี๊ยวกี่ประเภทนะคะ วันนี้เรามีเกี๊ยวที่เป็นเกี๊ยวหมูนะคะ แล้วก็ต่อยอดด้วยเกี๊ยวไก่นะคะ มีหมูเด้งแล้วก็มีไก่เด้งนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าสายฮาลาลนะคะ ที่ เรียกร้องกันเข้ามา อันนี้เราก็ได้พัฒนาปรับสูตรแล้วก็ ส่งต่อให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสายฮาลาลเรียบร้อยนะคะ ตามความต้องการนะคะ แล้วก็จะมีแบบสอดไส้แล้วก็ไม่สอดไส้นะคะ ไส้ก็จะเป็นไส้กุ้งนะคะ ก็จะมีหมูเด้งล้วน หมูเด้งสอดไส้กุ้ง ไก่เด้งล้วน ไก่เด้งสอดไส้กุ้ง ก็จะเป็นสี่อย่างแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีกี่ไซส์ คำถามคือมีกี่ไซส์ มีสองไซส์ค่ะ จะเป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นก้อนเงินก้อนทอง ไซส์เล็กก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ signature ของทางร้านเราก็คือจะเป็นเกี๊ยวหมูเด้งสอดไส้กุ้งไซส์ใหญ่นะคะ ถามว่า packaging มีมีหลากหลายค่ะ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าแต่ละสายนะคะ แต่ละท่านที่ทำธุรกิจที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเย็นแล้วก็จะมี packaging ให้อีกแบบนึงนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับเกี๊ยวน้ำหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเราก็จะมี packaging ที่เหมาะสมให้นะคะ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ากลุ่ม Delivery อันนี้เราก็มีให้นะคะ อันนี้ทางพ่อค้าแม่ค้าสามารถเลือกนะคะ ให้ตรงกับความต้องการนะคะของพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะคะ เรทราคานะคะ มาคุยกันถึงเรื่องเรทราคา เรทราคาต่ำมากๆค่ะ เพราะว่าเราทำในปริมาณที่เยอะนะคะ เราสั่งซื้อสินค้าหรือว่าวัตถุดิบแต่ละรายการเนี่ยในปริมาณที่เยอะมันจึงทำให้ต้นทุนเราต่ำนะคะกำลังการผลิตนะคะ มาพูดถึงกำลังการผลิตต่อวัน ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอค่ะ เราสามารถผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของพ่อค้าแม่ค้าแต่ละท่านนะคะ เพราะว่าเราทำส่งออกทั่วประเทศ ส่งต่างประเทศเราก็ส่งนะคะ มีส่งไปกัมพูชาแล้วก็ส่งไปที่สิงคโปร์ด้วยนะคะ มี feedback กลับมาจากทางชาวกัมพูชาว่ามีลูกค้าเกาหลีของชาวกัมพูชานะคะ ที่อยู่ฝั่งกัมพูชาเขาบอกว่า พอลูกค้าได้ลองทานเกี๊ยวร้านเราอ่ะเขาไม่ทานเกี๊ยวที่บ้านเขาอีกเลย เขาบอกเขาสนใจแล้วก็ชอบมากๆเกี่ยวกับไอ้เกี๊ยวทรงเครื่องของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มีคำถามมานะคะ ก็คือถามว่าเกี๊ยวทรงเครื่องของเราสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง บอกเลยว่าทำได้หลากหลายเมนูมากๆค่ะ เช่นเกี๊ยวฐานเดิมนะคะ ฐานเดิมเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องนะคะ ที่มี น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะจากทางร้านเราอันนี้แถมให้ฟรีๆนะคะไม่ต้องซื้อแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวโรยหน้าด้วยหอมซอยอันนี้ก็คือเด็ดสุดอะนะคะแล้วก็สามารถนำไปทำเป็นเกี๊ยวน้ำก็ได้นะคะพ่อค้าแม่ค้าทำเป็นเกี๊ยวน้ำต้นทุนต่ำมากๆอันนี้ add ไลน์หรือว่า inbox เข้ามาสอบถามราคากันได้เลยค่ะแล้วก็สามารถนำไปทอดแล้วก็แต่งหน้าเป็นแบบ dip ชีสหรือว่าซอสเกาหลีซอสหม่าล่าสามารถทำได้นะคะเป็นส้มตำส้มตำเกี๊ยวสามารถทำได้ค่ะมีต้มยำเกี๊ยวสามารถทำได้ค่ะหรือว่าจะเป็น เกี๊ยวทอดน้ำอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะคือสามารถทำได้หลากหลายเมนูมากๆแล้วแต่ว่าคุณพ่อค้าแม่ค้าจะ create เลยค่ะอันนี้คือฟรีสไตล์นะคะของเราเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องนะคะสำเร็จรูปปรุงสุกพร้อมรับประทานนะคะเพียงแค่เอาไปอุ่นด้วยการนึ่งการทอดหรือว่าการต้มคือสามารถได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการขนส่งนะคะอันนี้พิเศษสำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้าคือทางเราเนี่ย ได้เล็งเห็นนะคะความสำคัญในเรื่องของต้นทุนนะคะภาระต้นทุนในเรื่องของค่าขนส่งอันนี้เราเดียวกับทางอินเตอร์นะคะอินเตอร์นี่เป็นขนส่งที่ถูกที่สุดละแต่พอมาคำนวณต้นทุนแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นจากลังกระดาษมาเป็นลังโฟมอ่ะมันจะทำให้ต้นทุนในการขนส่งอ่ะถูกกว่าเดิมนะคะทีนี้ทางเราอ่ะก็เลยสรรหานะคะกล่องโฟมนะคะให้กับทางคุณพ่อค้าแม่ค้าฟรีๆไม่ต้องจ่ายค่ากล่องโฟมนะคะแล้วก็มีแถมเจลเย็นให้ฟรีๆด้วยนะคะปริมาณหรือว่าน้ำหนักของสินค้ามันถ้าสมมติว่าเราสั่งเยอะค่าขนส่งก็จะสูงตามแต่ถ้าเกิดว่าถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้นทุนต่อชิ้นต่อตัวเนี่ยมันจะถูกกว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งน้อยนะคะอันนี้ก็ต้องฝากพ่อค้าแม่ค้าไว้ด้วยว่าตรงนี้เรา support ให้กับทางคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะ ถ้ายังไงนะคะฝากอีกเรื่องหนึ่งหากพ่อค้าแม่ค้าสนใจหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้ามาได้เลยค่ะทางเราจะมีแอดมินคอยให้คำตอบแล้วก็คอยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสินค้านะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะยินดีให้บริการยินดีตอบทุกๆคำถามค่ะขอบคุณมากค่ะ